นกเหมือนจะมีการบิดคอแก้ไงครับขอบคุณครับ อ่า บิดคอเนี่ยมันมีสองอย่างนะครับการการที่นกจะบิดคอหนึ่งตัวนกสองกรง แล้วก็ต้องดูอายุของนกด้วยนะตัวนกก็คืออายุนก แล้วก็นิสัยของนก ถ้านกอายุน้อยเนี่ยบางทียังซนอยู่ก็จะมีบิดมั่งตีลังกามั่ง ไปตามนิสัยเขานะ นกซนนะครับวิษณุสวัสดีครับ เขาเขาเขาจะซนตามนิสัยเขานะอาจจะยังไม่ได้เป็นนิสัยบิดคอโดยโดยนิสัยโดยตรงหรอก กะนะครับกับนกที่บิดคอเพราะตัวเขาเอง นะ แล้วก็จะมีนกอย่างนี้อีกก็คือไม่ได้บิดเป็นไม่ได้บิดเป็น ไม่ใช่ลักษณะของการบิดคอโดยด้วยตัวเขานะแต่พอเวลาไปเกาะแล้วกรงนะครับการกระโดดของเขาเนี่ยทำให้กรงเนี่ยทำให้แอการกระโดดของเขากับกรงเนี่ยมันทำให้ต้องมีอาการหมุน <coughs> ก็คือพอโดดแล้วเนี่ยไม่รู้จะแปะไปทางไหนอาจจะไปทางไหนก็ไม่มีทางไปนะครับไม่มีห่วงหลังมีแต่คอนปืนปุ๊บก็โดดแปะเสร็จแล้วก็หัด หันไปแปะข้างกรงอ่ะ นี่คือลักษณะหนึ่งของการบิดของนก แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเขาที่เป็นนิสัยบิดนะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องกลับมาดูว่าว่านกถ้าอายุน้อยเนี่ย เราลองให้อยู่กรงกว้างๆก่อน กรงกว้างๆก่อนเพื่อไม่ให้เขาบิด ถ้ากรงบีบบางทีนกนะครับนกจะบิดนะนกจะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ่ะให้อยู่กรงกว้างๆนะ อ่าแล้วก็ถ้านกอย่างที่ผมบอกคือไม่ใช่นิสัยโดยตรงอ่ะเกิดจากกรงอ่ะก็ต้องต้องเปลี่ยนกรงนะครับเปลี่ยนกรง ส่วนถ้าบิดโดยนิสัยจริงๆแล้วนะแก้ไม่หายถ้าบิดบิดเป็นอาชีพแล้วอ่ะนั่นอ่ะแก้ไม่หายครับ <laughs> ก็คือ